สวัสดีจ้าสาวอุดรพารวยสวัสดีเด้อจ้า บรรยากาศสายๆเนาะจ้ามื้อนี้สาวอุดรพารวยก็ สิมาเว้าเรื่องเลขให้ฟังคือเก่านั่นล่ะจ้า ซื้อเลขกันพอแล้วบ่จ้าซื้อหวยกันพอแล้วบ่จ้า คันยังบ่พอสาวอุดรมีให้อีกเด้อจ้า มาเลือกไปซื้อเบิ่งเด้อจ้า แฮ่งใกล้สิฮอดมื้อลอตเตอรี่ก็แฮ่งสิหายากเนาะจ้า มื้อนี้สาวอุดรพารวยสิมาเว้าเรื่องหวยเทวดาให้ฟังเด้อจ้ะ เพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อจ้ะหัวสำหรับหวยเทวดาเนาะจ้ะ สาวอุดรก็เลยว่าเออ มันก็เข้าดีอยู่สาวอุดรเลยสิเอามาลงให้เด้อจ้ะ สำหรับเลขเทวดาเนาะ อันเป็นหยังจึงว่าเลขเทวดา เพราะว่าเพิ่นถืกหลายงวดแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นถืกหลายงวดแล้วมันมีแนวมาบอกเพิ่นเนาะ สาวอุดรก็เลยตั้งฉายาให้เพิ่นว่าเลขเทวดาเนาะจ้ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อจ้ะเลขเทวดาก็บ่มีหลายคู่เด้อจ้ะ ก็ลองไปจับไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับแฟนคลับเนาะจ้ะถามเลขคุณตาฝันแม่นมาเนาะจ้ะ สาวอุดรก็สัญญาเนาะจ้ะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดสาวอุดรพารวยสิเอาลงช่องให้เด้อจ้ะ กดติดตามไว้เด้อจ้ะ สาวอุดรพารวยสิลงให้วันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อจ้ะ แต่ว่า บ่แม่นเลขเทพบ่แม่นเลขคุณตาฝันแม่นล่ะเลขเทวดานี่ก็เป็นตาลุ้นคือกันอยู่เด้อจ้ะเอาไปลุ้นลองเบิ่ง ชอบกะจัดขัดกะผ่านเด้อจ้ะสำหรับเลขเทวดาเนาะ เลขเทวดาก็มีอยู่ มีอยู่สองหางเด้อจ้ะ เลขเทวดามีอยู่สองหางเนาะเพิ่นก็เข้าสู่งวดได้งวดบางหนึ่งก็ตรงๆอยู่เด้อจ้ะ สี่หนึ่งเจ็ดตรงๆเลยเด้อจ้ะงวดบางหนึ่งน่ะสำหรับเลขเทวดาเด้อจ้ะ ชอบก็จัดขัดกะผ่านเด้อสาวอุดรพารวยก็บ่มั่นใจว่ามันสิเข้าบ่น้องงวดนี้แต่ว่าก็ ฝากเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ให้แฟนคลับมีตัวเลือกหลายตัวเนาะจ้ะสำหรับเลขเทวดาเด้อจ้ะ ของเลขเทวดาก็มีหกสี่แปด สามสี่แปด แต่ว่าสี่แปดสาวอุดรตัดให้เด้อจ้ะมีแค่สองหาง หกสี่แปด สามสี่แปด ชอบกระจัดขัดกระพานเด้อจ้ะสาวอุดรพารวยก็ได้มาจังสี่เนาะจ้ะเพิ่นก็ถือมาหลายงวดแล้วเด้งวดบางหนึ่งตรงๆเลยเด้อจ้ะ สาวอุดรบ่ได้ลงช่องให้เนาะจ้ะสำหรับเลขเทวดา ก็ได้ยินอยู่เด้ แต่ว่าสาวอุดรก็บ่ได้ลงให้เนาะจ้ะ สี่หนึ่งเจ็ดตรงๆเลยเด้อจ้ะงวดบางหนึ่งนะ สำหรับงวดนี้ก็เลขเทวดาก็เป็นตะลุ่นตะล่องอยู่เด้อจ้ะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อคันมันยั่งเด้อนี่ สามสี่แปดหกสี่แปดเด้อจ้ะเลขเทวดา แต่ว่าสี่แปดน่ะสาวอุดรตัดให้เด้อจ้ะ คันผู้ใดบ่ว่าเบิดหลายเนาะก็ลอง หกสี่แปดสามสี่แปด เฮาซื้อไว้แล้วแม่นบ่จ้ะเฮาก็มาตัดหกสี่ สามสี่นำเลยเด้อจ้ะ ซื้อไว้เนาะจ้ะเมื่อผู้ใดสิหมุนรอบเลยก็ได้เด้อจ้ะ หมุนรอบหกทิศเลยเนาะจ้ะ สองอันเลขสองโตแน่ สามโตแน่มันก็หมุนได้เนาะจ้ะ ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะสำหรับเลขเทวดา เพราะว่า มันเข้ามาสองสามงวดแล้วเด้อจ้ะ ของเลขอัน หวยเทวดา สาวอุดรงวดบางหนึ่งหันกะได้ยินอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ลงช่องให้เนาะก็คิดว่าเอ้ยมันสิเข้าอยู่บ่มันก็เข้ามาหลายงวดแล้วสาวอุดรก็เลยฟังๆเนาะจ้ะเข้าตรงๆเลยเด้อจ้ะ สี่หนึ่งเจ็ดตรงๆเลยงวดบางหนึ่งหัน พอสิว่าเลขออกแล้วสาวอุดรก็จังเว้า บ่แม่นเด้อจ้ะเข้าอีหลีลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เบิ่งเด้อจ้ะจักใบสองใบเฮาก็อย่าเพิ่งลงทุนหลายเนาะเฮาบ่ทันเชื่อก็ซื้อจักเล็กจักน้อยเด้อจ้ะ สำหรับเลข เทวดาเนาะจ้ะ สำหรับแฟนคลับเนาะจ้ะ ที่ทาเลขคุณตา ฝันแม่น วันที่ยี่สิบเจ็ดลงให้แน่นอนเด้อจ้ะเพราะว่าเดือนนี้มันมีวันฮอดวันที่ยี่สิบแปดเนาะจ้ะที่แรกสาวอุดรว่าสิลงให้รอๆวันที่สามสิบ ก็เลยว่าเออมันฮอดยี่สิบแปดหนึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ดเด้อจ้ะ เป็นหยังสาวอุดรจังลงให้พุ่นเนาะ เพราะว่ากับ เจ้าของเขาเจ้านั่นย่านมันดังแห้งไหมจ้ะ ก็เลยว่าอย่าเพิ่งเว้าว่าซั่นว่าก็เลยว่า ก็เลยสัญญาว่าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้ะสาวอุดรพารวยสิลงให้เด้อจ้ะอดใจรอเด้อจ้ะ ดีบ่ดีเลขที่สาวอุดรปล่อยไปนี่อาจสิ ตรงกับคุณตาฝันแม่นแล้วก็เป็นไปได้เด้อจ้ะ ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะสำหรับเลขสาวอุดรพารวยลงให้แต่ละคลิป มันก็เป็นตะลุ่นอยู่เด้อจ้ะสำหรับเลข เทวดาเนาะจ้ะลองมึงเด้อจ้ะถือจักเลขจักน้อยถิ่มไว้ เพิ่นสิว่า เออแม่นความสาวอุดรพารวยเว้าอยู่เด้เนาะเพิ่นสิว่าเนาะจ้ะ ก็จะซื้อหลายหามันบ่ออกมาเพิ่นสิว่า จังซั่นล่ะเป็นน้ำสาวอุดรนี่ล่ะเพิ่นสิว่าเนาะจ้ะ สาวอุดรก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะว่ามันสิออกตัวใด ก็แค่แนวทางเด้อจ้ะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลายเด้อจ้ะเลขเทวดาจ้ะ เพิ่นสิว่าเด้อสาวอุดรบอก <laughs> บอกไว้ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลายเด้อจ้ะก็เว้าขำๆเนาะจ้ะ ก็เว้าขำๆสาวอุดรก็บ่รู้ดอกว่ามันสิออกตัวนี้เนาะจ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่มีหลายหางเนาะจ้ะก็พอลุ้นอยู่เด้ หกสี่แปด สามสี่แปดตัดก็สิเป็นสี่แปดเนาะจ้ะ เมื่อสิตัดทางหน้าก็สิเป็นหกสี่ สามสี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวแต่สิตัดเด้อจ้ะมันตัดได้หลายอยู่เด้อจ้ะคันสิตัดเนาะคันบ่ย่านเบิดหลายหกแปดสามแปดมันก็ตัดได้คือกันเด้อจ้ะ สำหรับผู้มักหมุนเนาะจ้ะเนาะผู้บ่มักหมุนก็ ตรงๆไปเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าสาวอุดรพารวยก็ ก็ว่าเขาเจ้าก็ว่าคักอยู่เด้อจ้ะงวด สำหรับเลขเทวดาเด้อจ้ะ อันว่าสิลงให้แต่หลายมื้อแล้วล่ะเลขเทวดาก็เลยลองลองฟัง สำหรับเลขเทวดาเด้อจ้ะก็เลยเออลงให้ลองเบิ่งงวดนี้ว่ามันสิเข้าบ่ แต่ซุงวดมันเข้าเด้อจ้ะงวดบางหนึ่งเข้าตรงๆเลยเด้อจ้ะบ่ได้เข้าตัวโตตัวหยังเลยเด้ สี่หนึ่งเจ็ดตรงๆเด้อจ้ะสำหรับเลขเทวดาเด้อจ้ะงวดนี้เพิ่นปล่อยสองหาง หกสี่แปดสามสี่แปดเด้อจ้ะ สาวอุดรฝากไว้นำแน่เด้อจ้ะสำหรับเลขเทวดาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อจ้ะ ทางช่องก็บ่สนับสนุนในการซื้อหวยใต้ดินเนาะจ้ะสนับสนุนรัฐบาล ก็ลองไปหยิบจับ หวย จับลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะฮอดมือมันสิเบิดเด้อจ้ะ หกสี่แปดสามสี่แปดเด้อจ้ะของ เลขเทวดาเนาะจ้ะ แต่ว่าสำหรับ สำหรับเลขเด็กน้อย คลิปหน้าเด้อจ้ะ คลิปหน้าสาวอุดรพารวยสิลงเลขเด็กน้อยให้เด้อจ้ะ จ้ะสาวอุดรพารวยก็จะให้เบิ่งตัวเลขเนาะจ้ะ ของ เลขเทวดาเด้อจ้ะ จ้ะสำหรับตัวเลขเทวดาเนาะจ้ะ ชัดกันบ่เนาะจ้ะเห็นแฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะจ้ะว่าตัวหนังสือน้อยๆมองบ่เห็นว่าซั่นว่าสาวอุดรพารวยเอาตัว สอเมจิมาเขียนให้แล้วเด้อจ้ะเห็นกันชัดบ่บัดนี้ หยิบจับไว้เด้อจ้ะเลขเทวดา หกสี่แปดสามสี่แปดสี่แปดเด้อจ้ะตัดเลนก็ตัดหน้าตัดหลังก็จะเป็นหกสี่สามสี่เนาะจ้ะหกแปดสามแปดมันตัดได้เด้อจ้ะลอง ตัดลองเบิ่งเด้อจ้ะคันเฮาบ่มักตัดย่านมันเบิดหลายกะ คือสาวอุดรลงให้นี่ล่ะเด้อจ้ะแต่ว่าเฮาซื้อเลขมันก็ต้องมีกลับหน้ากลับหลังเนาะจ้ะ เพื่อมันจะได้ลุ้นหลายรางวัลเนาะ จ้ะสำหรับตัวเลขเนาะ จ้ะสำหรับตัวเลขเนาะจ้ะสาวอุดรพารวยก็ลงให้ละเด้อจ้ะ เห็นกันแล้วเนาะจ้ะสาวอุดรก็ให้เบิ่งกันแล้วเนาะจ้ะสำหรับเลข ของ เทวดาเนาะจ้ะ ลองมังเด้อจ้ะเพิ่นก็คิวของเพิ่นอยู่เด้เพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเด้จ้ะ เข้าตรงๆพร้อมเด้จ้ะสี่หนึ่งเจ็ดตรงๆเลยเด้อจ้ะงวดบางหนึ่งหันสาวอุดรบ่ได้ลงให้เนาะก็ว่าเพิ่นเข้าหลายงวดแล้วมันสิคิวปานนั้นบ่สาวอุดรก็ว่าเนาะบัดออกมาก็ตรงๆเลยอยู่เด้จ้ะ ลองมังเด้อจ้ะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ หาลางเที่ยรางวัลที่หนึ่งเป็นของเฮาเด้อจ้ะเขาเจ้าถือไปเบิดแล้วเหลือเฮาเนาะจ้ะ เหลือเฮามันต้องเป็นของเฮาสักมื้อละรางวัลที่หนึ่งเนาะจ้ะ จับไว้เด้อจ้ะหยิบจับลอตเตอรี่แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันซื้อได้กันบ่เนาะจ้ะเลขตัวนี้ก็ได้ สามสี่แปด หกสี่แปด ลองเบิ่งเด้อจ้ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลองเบิ่ง สุดท้ายนี้สาวอุดรพารวยก็ขอฝากช่องในเด้อจ้ะ สาวอุดรพารวย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวอุดรนำแหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะ สาวอุดรจะได้ลงคลิปใหม่ๆเด็ดๆลงให้แฟนช่องเนาะจ้ะ สำหรับเลขคุณตาฝันแม่นเด้อจ้ะ อย่าลืมวันที่ยี่สิบเจ็ด สาวอุดรพารวยสิลงให้มื้อนั้นเด้อจ้ะ กดติดตามไว้เด้อจ้ะ เพื่อสาวอุดรลงคลิปให้มันจะได้เด้งขึ้นเร็วไหมจ้ะ มันจะบ่ได้เลื่อนหายากเนาะจ้ะ สุดท้ายนี้สาวอุดรพารวยก็ขอบคุณสวัสดีจ้า